สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Improve Mindset Channel ที่จะทำให้คุณได้พัฒนา mindset เพื่อผลลัพธ์ที่คุณต้องการค่ะ อุปนิสัยของผู้ประสบความสำเร็จ หนังสือ The Seven Habits of Highly Effective People 7 อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่ง หนังสือเล่มนี้แต่งโดย ดร.สตีเฟน อาร์โควี เป็นหนังสือระดับตำนานในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง และเป็นหนังสือขายดีมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งหลักการต่างๆก็ยังสามารถนำมาใช้ปฏิบัติได้จนถึงปัจจุบัน โดยเนื้อหาในหนังสือจะเป็นการกล่าวถึง 7 นิสัยพื้นฐานที่ทุกๆคนที่อยากประสบความสำเร็จร่ำรวยนั้นจะต้องมีค่ะ ทัศนคติของผู้ประสบความสำเร็จนั้นสำคัญอย่างไร ดร.สตีเฟน อาร์โควีได้ค้นพบว่าคนที่จะประสบความสำเร็จนั้นอาจเป็นไปได้2แบบคือ 1. พัฒนาทักษะที่คุณอยากจะเก่งให้เก่งขึ้น และ 2. ปรับทัศนคติธาตุแท้ของคุณค่ะ พัฒนาทักษะที่คุณอยากจะเก่งให้เก่งขึ้น ถ้าหากคุณอยากลงทุนหุ้นมีกำไร คุณก็ต้องศึกษาถึงวิธีการลงทุน การอ่านหนังสือ ความสม่ำเสมอในการลงทุน ถ้าหากคุณอยากสุขภาพดี คุณก็ต้องศึกษาวิธีการทำให้สุขภาพดี การออกกำลังกาย การทานอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ซึ่งการพัฒนาทักษะเหล่านี้ มันสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่ได้ยั่งยืนเพราะสุดท้าย นิสัยของคุณในรูปแบบเดิม มันก็จะกลับมากลบทักษะนั้นไม่ช้าก็เร็วค่ะ ซึ่งถ้าอยากให้ความยั่งยืนนั้น ต้องมาทำตามวิธีที่2นี้นะคะ ปรับทัศนคติธาตุแท้ของคุณ เส้นทางนี้ก็คือการปรับทัศนคติจากภายในสู่ภายนอก ซึ่งมันคือการปรับนิสัย ปรับระบบความเชื่อ ปรับมุมมองต่อโลกใบนี้ เมื่อคุณปรับทั้งหมดนี้ มันจะเป็นธาตุแท้ของตัวคุณ ไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนตัวเอง และนิสัยเหล่านี้จะติดอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตค่ะ ถ้าคุณอยากสุขภาพดี นอกจากที่คุณจะศึกษาวิธีการทำให้สุขภาพดีแล้ว คุณต้องปรับทัศนคติภายในของคุณก่อน ลองคิดถึงเหตุผลว่าทำไมคุณต้องสุขภาพดี เช่น เพื่อที่จะได้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพื่อที่จะได้อยู่เลี้ยงดูครอบครัวคนที่เรารักได้นานๆ เพื่อที่จะได้สามารถหารายได้ได้มากขึ้น ไม่ต้องไปเจ็บป่วยในโรงพยาบาล เมื่อคุณเริ่มรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงต้องสุขภาพดี จากนั้นคุณจะได้มาปรับนิสัยในเรื่องของการออกกำลังกาย การทานอาหารต่อนั่นเองค่ะ ดังนั้นให้เริ่มจากการปรับทัศนคติของคุณก่อน เพื่อที่จะทำให้เกิดความสำเร็จไปอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตค่ะ 7 อุปนิสัยพัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูง ดร.สตีเฟน อาร์โควีได้อธิบายอุปนิสัยพัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูง ประกอบด้วย 7 ประการ ซึ่งน่าสนใจมากค่ะ มีอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ อุปนิสัยข้อที่ 1 ต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำก่อน ในโลกใบนี้แบ่งคนออกเป็นทั้งหมด 2 กลุ่มคือ 1. เป็นผู้กระทำ เวลาที่เราต้องการอะไร เราต้องเป็นผู้ริเริ่ม หรือเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองตามมา และจะเกิดผลลัพธ์ ซึ่งคนประเภทนี้จะคิดว่าตัวเองเป็นผู้กำหนดชีวิตของตน อยู่ที่การกระทำของตัวเอง เขาจะโฟกัสในสิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้ เช่น การควบคุมอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกของตัวเอง 2. เป็นผู้ถูกกระทำ คือคนที่หมุนไปตามโลกของคนอื่น เมื่อเจอสภาพแวดล้อมแบบไหน ก็เป็นไปตามนั้น เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกตัวเองไม่ได้ มีนิสัยขี้บ่น ชอบโทษ ชอบอ้าง นิสัยที่หนึ่งนี้ก็คือเป็นคน proactive ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาชีวิตอะไรกับคุณ ให้คุณนั้นมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหานั้นด้วยตัวของคุณเอง แทนที่จะไปกล่าวโทษโชคชะตาสิ่งแวดล้อมภายนอกค่ะ อุปนิสัยข้อที่ 2 เริ่มต้นโดยมีเป้าหมายชัดเจน หลายๆคนใช้ชีวิตไปวันๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายในชีวิตที่ตัวเองต้องการนั้นคืออะไร ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตอนจบของชีวิตนั้นเราต้องการอะไรบ้าง สำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น จะต้องรู้เป้าหมายในตอนจบอย่างชัดเจน ว่าต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน ฐานะความร่ำรวย ครอบครัว ความสัมพันธ์ สุขภาพ และอื่นๆในชีวิตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณลองคิดว่าในอนาคตอีก 5 ปี คุณอยากจะได้อะไร เช่น ถ้าคุณอยากได้บ้าน เพื่อจะได้อยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุข ให้ลองคิดต่อนะคะว่า คุณอยากได้บ้านแบบไหน บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ 2 ชั้น มีกี่ห้องน้ำ กี่ห้องนอน จะตกแต่งบ้านอย่างไร จะวางโทรทัศน์ไว้ส่วนไหนของบ้าน วางเตียงไว้ตรงไหน บ้านอยู่ในตำแหน่งใด การที่คุณสามารถคิดถึงเป้าหมายที่ชัดเจนได้นั้น มันจะเหมือนเป็นแผนผังการเดินทางของคุณให้ไปสู่จุดหมายนั้น จากนั้นค่อยหาวิธีการและกระบวนการเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะ อุปนิสัยข้อที่ 3 ทำสิ่งสำคัญกว่าก่อน ในการที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนั้น คุณจะต้องบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ เพราะเวลานั้นเป็นทรัพยากรที่ทุกคนมีเท่าๆกันคือ 24 ชั่วโมง โดยแนวคิดง่ายๆ ในการบริหารเวลาสามารถทำได้ดังนี้ 1. งานสำคัญและเร่งด่วน เป็นงานที่ต้องทำเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ทำจะเกิดปัญหา เช่น โครงการที่มีกำหนดเดดไลน์ ปัญหากดดัน เรื่องวิกฤต เป็นต้น 2. งานสำคัญและไม่เร่งด่วน เป็นงานที่สามารถวางแผนและเตรียมตัวได้ เช่น การวางแผนพัฒนาตัวเอง การอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว 3. งานไม่สำคัญและเร่งด่วน งานที่ไม่ค่อยจำเป็น ทำแล้วก็ไม่เกิดผลอะไร เช่น งานแทรก โทรศัพท์เข้า ประชุม เป็นต้น 4. งานไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน เรื่องที่มาขัดจังหวะ ไม่ทำก็ไม่มีผลกระทบอะไร เช่น เรื่องสร้างความสนุกสนาน บันเทิง ดูทีวี เล่นเกม เป็นต้น สำหรับแนวคิดในการบริหารเวลานี้ เรื่องของงานสำคัญและไม่เร่งด่วน ถือว่าสำคัญที่สุดในการทำให้เราประสบความสำเร็จ เพราะมันเกี่ยวข้องกับแผนระยะยาวที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่ต้องการในชีวิต ดังนั้นการที่จะทำให้คุณมีเวลาในงานสำคัญและไม่เร่งด่วนนี้มากขึ้น คุณต้องรู้จักปฏิเสธคำร้องขอของผู้อื่น ในกรณีที่เป็นเรื่องด่วนจริงๆ ก็ต้องรู้ว่าควรจะมอบหมายให้ใครรับไปทำแทน จึงจะไม่เกิดความเสียหาย และยังได้ผลไม่ต่างไปจากคุณทำเอง นอกจากนี้คุณยังสามารถกำหนดตารางเวลาไว้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยก็ได้ค่ะ อุปนิสัยข้อที่ 4 คิดแบบชนะทั้งสองฝ่าย สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องเริ่มจากแนวคิดที่ตัวคุณเองนั้น จะต้องมี mindset ที่เป็นบวก ในเมื่อคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น คุณจะต้องคิดถึงวิธีการหรือสถานการณ์ที่ชนะด้วยกันทั้งสองฝ่าย แนวคิดนี้จะทำให้เกิดผลดีด้วยกันในระยะยาว สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน แต่ถ้าหากไม่ถึงขนาดที่จะชนะด้วยกันทั้งสองฝ่าย อย่างน้อยก็ต้องไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายแพ้ค่ะ อุปนิสัยข้อที่ 5 การพยายามเข้าใจคนอื่นก่อน คุณควรตั้งใจฟังเพื่อทำความเข้าใจปัญหา ตลอดจนแง่คิดมุมมองของบุคคลให้ชัดเจน ก่อนจะให้ข้อเสนอหรือคำแนะนำใดๆ ตัวอย่างเช่น คุณเดินเข้าไปที่ร้านแว่นตา และบอกเจ้าหน้าที่ร้านขายแว่นตาว่ามองเห็นไม่ชัด แทนที่เจ้าหน้าที่จะพาไปวัดเครื่องวัดสายตาที่ทันสมัยแล้วตัดเลนให้ เขากลับนำแว่นตาที่เขาใส่อยู่ออกมาแล้วลองให้คุณใส่ เหตุผลง่ายๆก็คือ เจ้าหน้าที่บอกว่าแว่นตานี้ที่เขาใส่อยู่นั้นทำให้เขามองเห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุด เพราะไม่เข้าใจเขา ดังนั้นการฟังถือว่าเป็นทักษะสำคัญในการเข้าใจคนอื่นก่อน และต้องมีการซักถามด้วยความเห็นอกเห็นใจ ที่ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัยที่จะตอบคำถามของคุณค่ะ อุปนิสัยข้อที่ 6 ชอบประสานงานเพื่อเพิ่มพลัง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการเก็บลูกมะพร้าวที่อยู่บนต้นมะพร้าว คุณคนเดียวความสูงไม่สามารถเก็บได้ แต่หากมีเพื่อนของคุณมาช่วยต่อตัวคุณให้สูงขึ้น ก็สามารถเอื้อมถึง และเก็บลูกมะพร้าวมากินด้วยกันได้ เปรียบเสมือนหลักการ1+1 รวมพลังกันได้ผลลัพธ์มากกว่า 2 นอกจากนี้ยังได้ประโยชน์คือ เห็นคุณค่าความแตกต่างจากคนอื่น ช่วยให้มุมมองมีความกว้างขวางมากกว่าเดิม และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ได้เลือกแนวทางจากมุมมองของคนอื่น ที่เราไม่สามารถคิดได้มาก่อนค่ะ อุปนิสัยข้อที่ 7 ฝึกฝนตนเองให้พร้อมเสมอ การที่จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้น ต้องใช้เวลาในการปรับปรุงตัวเอง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติ และการรักษาความสัมพันธ์ทางสังคม การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เราได้ฝึกใช้อุปนิสัยแต่ละอย่าง ให้ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากนะคะ ในโลกปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ต้องศึกษาหาความรู้ หาข้อมูลใหม่ๆ ให้ทันโลกอยู่เสมอ ไม่เช่นนั้น เราก็จะกลายเป็นคนล้าหลังค่ะ มีคำพูดหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งให้ข้อคิดที่ดีมากค่ะ ผู้เขียนกล่าวไว้ว่า ถ้าให้เวลาคุณตัดต้นไม้10 ชั่วโมง เท่ากับคนอื่น คุณควรเลือกที่จะเสียเวลา3 ชั่วโมง เพื่อลับคมเลื่อยนั้นให้มีความคม เพื่อใช้เวลา7 ชั่วโมงที่เหลือนั้น เลื่อยไม้ให้ขาดได้โดยง่ายค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาสำคัญในหนังสือ The Seven Habits of Highly Effective People 7 อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้รับชมคลิปนี้จะสามารถนำความรู้จากหนังสือเล่มนี้ไปพัฒนาตัวเองเพื่อให้มีชีวิตประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Improve Mindset ซึ่งจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนำเสนอเนื้อหาดีๆ และมีประโยชน์ต่อผู้ชมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ